กิจแล้ววิกฤตแล้ว
เอาแล้วเอาดิเอาคืนได้ไหม เวลาเดินแล้วนี่ไงครับ
ตีเตะเปิดไปก่อน
ขวายาวๆ
ครับใครพักก็หล่นได้ครับ บอกแล้วใครพักก็หล่น
ตัว
Please welcome เจ็บ สอสนามหญ้าเทียม
ปรบมือดังๆต้อนรับเจ็บสองสนามหญ้าเทียมครับ
And his rival, please welcome ซันแบล็ค
ซันแบล็คครับจากกรุงเทพมหานครครับซันแบล็ค
ครับสวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ Fight Club Thailand ไฟนี้สนับสนุนโดยเครื่องดื่มตราช้างซ้ายมือผมเชื่อ
ซันแบล็คครับ
ซันแบล็คต่อยมากี่ครั้งแล้ว
ครั้งเดียว
ครั้งเดียวต่อยที่ Fight Club ไหม
ใช่
อ่ามีอะไรฝากบอกไหมฮะ
เต็มที่ครับผม
มาดูด้านขวามือผมเชื่อ
เจ็บครับ
ชื่ออะไรนะ
เจ็บครับ
เจ็บขออีกทีชื่ออะไรนะ
เจ็บครับ
ต่อยไปกี่ครั้งแล้ว
ต่อยครั้งนี้ครั้งที่ห้า
ครั้งนี้ครั้งที่ห้ามีอะไรฝากบอกไหม
ก็สู้ๆเหมือนกัน
ไม่ว่าคุณจะเข้มแข็งอ่อนแอหรือเคยถูกแก Fight Club Thailand เปิดพื้นที่ความแฟร์ให้คุณแล้วหันหน้ามาหากัน ได้พันยาง
เอาละฮะ
ผมบอกเลยว่าพิกัดใหญ่ๆแบบนี้นะครับและใส่นวมเปิดนิ้วนี่โอ้โห
อ่า มวยไทยเราไม่สับศอกพยายามใหญ่ล้มพื้นลื่น
นี่พลาดเป็นไงครับถ้าพลาดไปนี่
นะ
โอ้โหหลับครับผม
คุณเสาเห็นไหมวันนี้พื้นที่เราเล็กมีน้ำใจนักกีฬา
นัวเปิดนิ้วครับ คู่นี้อาวุธคมคม
โอเคสามนาทีทำให้เต็มที่ไป พร้อม
แหม
พร้อม
ผมบอกเลยอาจจะต้องมี
ไป
เอาละสามนาทีครับเวลาเดินแล้วนี่ไงครับ
มี ตีเตะเปิดไปก่อน
ขวายาวๆโอ้ยอาวุธครับอาวุธครับ
เด้เด้เด้ไอ้
โอ้ยจดจดจ้องจ้องครับติ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
นี่ไงผมพูดไปอย่ากระพริบตาอย่ากระพริบตา โอ้โห
แม
สิบวินาทีเท่านั้นครับ
่
ไปนะ
โอ้โหพายุมากครับ
สอง
คุณผู้ชมอย่ากระพริบตาครับอย่ากระพริบตา
มา มา มามาไป
โอ้ยเดือดมากๆครับ
โอ้ยเจ้าขาจับด้วยฮุกซ้ายครับ
เอา
ไป
แม่เอาแล้ววิกฤตแล้ววิกฤตแล้ว
แล้ว เอาแล้วเอาแล้วเอาดิเอาคืนได้ไหม
โอ้โห
ไม่ทุ่มไม่ทุ่มไม่ทุ่ม
แม่ไม่รู้ว่าเขาเอาแรงมาจากไหนฮะยกลอยขนาดนี้
ไหวไหมไหวไหมไหวนะ
คุณผู้ชมอย่ากระพริบตาเด็ดขาดคู่นี้มีนับมีนับมีไม่ครบยกครับ
ไป
โอ้
นี่
โห ผมบอกแล้วพิกัดใหญ่ๆอย่างนี้พิกัดใหญ่ๆอย่างนี้
ใครจะลงใครจะอยู่ใครจะไปตีวงในได้ไหม
แยกแยกแยก แยกแยก
แหมแล้วบอกเลยครับด้วยเวทีห้าคูณห้าครับไม่มีที่ให้หนีครับผม
มา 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 มา
โอ้โห
ไป
มองแบบสายตาแบบกูมาทำอะไรให้มึงเนี่ยโอ้โห ดุมากๆครับคู่นี้ครับ
แต่หมัดมวยเหมือนกล้วยปิ้งครับใครพาก็หล่นได้ ใส่มาโอ้ยยังไง
ตัวไหนไปไหวไหมพยายามจะ
แยกแยกแยก
ใครจะอยู่ใครจะไปครับเวลาเพิ่งผ่านไปหนึ่งนาทีแต่ทั้งคู่ดูเดือดเหลือเกินนะ
ไหว ไหวไหม อ้ออ้อ
อาซันแบล็คหรือเจ็บสนามหญ้าเทียมครับเหลือเวลาให้ทั้งคู่อีกสอง
โอ้ย
โอ้
นาทีครับผมศิลปะแม่ไม้มวยไทยครับ
แม่
ขอดูหน้า
พี่แกนี่ก็เรียกว่าโดนไปเยอะนะครับแต่ยังยืนได้อยู่ครับกรรมการต้องเช็คอาการสักครู่ครับว่าไหวหรือเปล่า
อาปาก อ้อ
คู่นี้มีเลือดแล้วครับสองนาทีให้สำหรับทั้งคู่ครับผม
ไหวไหมไหวเนาะ มา โอ้ย
ผมว่ามีโอกาสสูงที่ไม่ครบยกมีโอกาสสูง
จะปิดเกมได้ไหมปิดเกมได้ไหมพายุหมัดมาไม่พักเลยฮะ
แยกแยกมากลางเวที
โอ้โหพายุหมัดนะ
อ้อ
โอ้โห
โอ้โหเกมนี้มันตึงจริงๆครับ
อาปาก
ปรบมือเป็นกำลังใจให้ทั้งคู่หน่อย
โอ้โห จากเสื้อขาวๆนี่จะกลายเป็นเสื้อแดงแล้วครับผม
มันต้องอย่างนี้ครับข้าวสารนะมันต้องอย่างนี้ครับ
ตอนนี้เรามีทีมพี่หนุ่ยครับทีมพยาบาลนะครับเช็คอาการของนักสู้นะฮะ
นี่ฮะศิลปะแม่ไม้มวยไทยครับ สู่สายตาชาวโลกครับใจกลางข้าวสารวันนี้ครับโอ้โห
ความมันเหนือสิ่งอื่นใดครับต้องมีความปลอดภัยควบคู่ไปด้วยฮะ
คุณผู้ชมนะครับที่นั่งที่ยืนอยู่ทางแถวหน้านะครับถ้าเป็นไปได้ผมรบกวนถอยหลังหนึ่งก้าวแล้วนั่งลงนะครับเพื่อแบ่งปันให้คนด้านหลังได้นั่งนะครับคนที่ยืนอยู่ถอยหลังหนึ่งก้าวแล้วรบกวนนั่งลงนะครับขอบคุณครับ
ไหวนะไหวไหม ตาลอยนะ ผมให้อีกทีนะ ตาลอยนะ อ้อ
และยังสู้ต่อครับขอเสียงปรบมือดังๆหน่อย
ไป
โอ้ยไม่ครบยกไหมไม่อุ้ยพายุหมัดครับ
มาต่อ
โอ้พลาดไม่ทันเลยโอ้โห
แยกแยกแยก แยก
แหมต้องบอกว่าคุณเจ็บนี่แกแบบใส่ไม่หยุดนะ
อ้อ อ้อ
จะใส่แบบ
เฮ้ย
นี่คือตัวอย่างของคู่หลังจากนี้เลยครับ หลังจากนี้จะมีแต่ความมันแบบนี้ครับ
แหมแต่คุณเจ็บนี่ก็ไม่ใช่ว่าไม่เจ็บนะครับดูจากใบหน้านะครับมีบาดแผลเหมือนกันนะฮะ
ผ่านไปแล้วหนึ่งนาทีครึ่งครับใครจะอยู่ใครจะไปจะครบยกไหม
เรียกว่าบอบช้ำกันทั้งคู่ครับตอนนี้
ในขณะที่ได้เลือดกันทั้งคู่แล้วนี่คือนวมเปิดนิ้วครับ
เกมอาจจะแผ่วลงไปครับแต่มามาเป็นชุดฉายเป็นชุดให้เห็นแน่นอน
เหลือเวลาหนึ่งนาทีเท่านั้นครับหนึ่งนาทีครับมีเท่าไหร่ต้องใส่แล้วฮะ
คุณเจ็บครับ
หนึ่งนาทีสุดท้ายครับ สังเวียนนี้ครับเป็นของเราครับไฟซะครับทุกคนนะ
มากลางเวที
ถีบออกไปครับ
มากลางเวที
เอาแล้วครับ
มา
เอาแล้วครับเกมมันตึงครับเกมมันตึงครับห้าสิบวิสุดท้า
ไป
ห้าสิบวิแล้ว
ย ห้าสิบวิสุดท้ายครับได้เลือดทั้งคู่แล้วจะเปิดแผลกันอีกได้ไหมพยายามจะถีบนำไปก่อนครับเพื่อป้องกันครับ อ่าขาลบแล้วขาลบแล้วขาลบแล้วยังไงดี
แบ็คยังไงจะซันแบล็คดู ล็อกบอกฝั่งนี้
ซ้ายลงมา
มากลางเวทีมามา
สามสิบวิสุดท้ายแล้ว
เหลือสามสิบวิแล้วตอนนี้ยังไง
สามสิบวิแล้ว
สามสิบวิแล้ว
ยังไงสามสิบวิ
มีเท่าไหร่ต้องใส่แล้วไปแล้วสุดท้ายลงแล้ว
มา ขอเองคุณเจ็บบอกขอเองมา
ขออีกครั้งขอหน่อย
ขอ
มากลางเวที
ซันแบ็คยังไง
หน้าสะบัดเลยครับผม
ยี่สิบวิแล้ว
ยี่สิบวิสุดท้าย ยี่สิบวิยี่สิบวิ
ไอ้ ดูโอ้ โอ้ไปชุดแหม
มา
สิบวิสุดท้ายแล้วสิบวิสุดท้ายแล้ว
สิบวิแล้ว
แหมตามใจยังไม่จบไว้ใจไม่
ลง
สิบวิสุดท้ายแล้วสิบวิสุดท้าย
ได้นะ ไว้ใจได้กานะฮะ
หมดเวลา ปรบมือนะครับ
กอดกันกอดกัน
โอ้มันเล่นกันตั้งแต่วิแรกครับมันหมดกันได้ครับ
มามานี่ก่อนมานี่ก่อนมานี่ก่อน
โอ้โหต้องบอกว่าบอบช้ำกันทั้งคู่นะไม่ใช่ว่าไม่โดนไม่เจ็บนะฮะ
อ้าวขอเสียงปรบมือให้คู่นี้หน่อยฮะ
แหม
สุดยอดครับ
มีอะไรฝากบอกจากทางบ้านนะ
เหนื่อยครับ
<laughs> มีอะไรฝากบอกหน่อยฮะ
ก็เก่งครับ เหนื่อยเหมือนกัน
โอเคฝากดูแลกันด้วยกอดกัน
ตัวตัวลูกผู้ชายก็จัดมาเลยแบบหนักหนักเออมึงก็รู้ว่าที่เนี่ยคือ Fight Club อยากจะซัดก็ซัดมาเลยแบบจัดหนักมึงก็รู้เนี่ยว่าที่เนี่ยคือ Fight Club ตัวตัวลูกผู้ชายก็จัดมาเลยแบบหนักหนักเออมึงก็รู้ว่าที่เนี่ยคือ Fight Club อยากจะซัดก็ซัดมาเลยแบบจัดหนักมึงก็รู้เนี่ยว่าที่เนี่ยคือ Fight Club เนี่ยแหละ Fight Club มาแห่งเดียวในไทยแลนด์